สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอน ปอกไข่ต้มนะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นไข่ต้มที่เรามั่นใจว่าสุกนะ ถึงจะปอกแบบนี้ได้ ใช้มือเดียวปอกได้เลยครับ ดูนะ เนี่ย แบบนี้ครับ ไม่ต้องเสียเวลา เอามือแกะอยู่ ทีนี้ก็ เลาะเปลือกออกได้เลย เนี่ย มันจะเร็วกว่า เห็นไหม วิธีการนี้ทำให้เราปอกไข่ต้มได้เร็วขึ้นครับ ใช้มือเดียวเลยก็ได้ โดยการกระเทาะเปลือก ให้ทั่วนะครับ ให้มัน แตกทั้งหมด แล้วก็ เขี่ยเปลือกออกนะครับ อันนี้คือใช้มือเดียว ถ้าสองมือจะเร็วกว่านี้ เห็นไหม เสร็จแล้วครับนักเรียน